ดูมาครับผมจะจิ้มน้ำจิ้ม ดู
หัวสั่น
โคตรอร่อย นี่ก็อยู่กับช่อง Two Star นะครับ วันนี้ผมจะมาย่างไก่นะครับ นี่เอาไก่ขึ้นมาเพื่อน เอาเรียบร้อย ดู เอ้ย นี่ทิ้งไป อันนี้ก็ได้หมักไว้เรียบร้อยนะครับ ดู ผมจะไปตัดไม้ที่จะมาเสียบไว้ให้เป็นคานแบบนี้นะครับ เยี่ยมเลย นี่ทิ้งไป ไปตัดไม้กันเลยครับ เพื่อนๆตามมา นี่นะครับ ในป่าของเราก็คือมีฉลาม เฮ้ย ไม่ใช่ เสือด้วยนะครับ โอ้ย ตามมาเลยครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาเสาแบบนี้นะครับ ดูก่อนว่ามีรังแตนหรือเปล่า นี่ผมจะเอาเสาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดไป นี่ เคลียร์ด้านล่างก่อนนะครับ ดู เราต้องตัดข้างบนก่อนนะครับ โอเค เราจะตัดไปตอนที่เราฟันเสร็จแล้ว นี่ครับ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วครับ เราต้องการอีกอันนึงนะฮะ ตามมา ผมว่าแถวนี้ไม่มีนะ ไอ้ต้นเล็กๆแบบเนี้ย ต้องไปหาไอ้ฝั่งนู้นนะ เอ้า ผมจะเจอแค่อันเดียวใช่ไหมเนี่ย หาต่อ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เจอแล้ว มันจะเล็กหน่อยนะทุกคน นี่ครับ อยู่บนกิ่งนี้ เอากิ่งนี้ดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย เชี่ย เสียงตึง เอา โอเค เอาได้ครบละสองอัน ไปตอนที่ฐานเราเลย ตอนนี้ผมก็ได้จุดไฟที่เรียบร้อย เพื่อนผมจุดไว้นะครับ แล้วผมก็จะมาปักต้นเสากันเลย เข้าตา ไปตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ไป โอเคครับ ผมก็ได้ทำฐานเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาไก่มาเสียบตรงไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ประมาณยาวประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะทำแบบนี้ เอาไก่ไว้ตรงนี้นะครับ เทียบยอด เราจะมัดยังไงครับเนี่ย มันจะหลุดปะ
นี่ไอ้นู่น
ไหน นู่นเดิน ใครบอก
ไม่รู้มันน่าจะ
โอ้ย มันโคตรโหดอะครับ ดังนั้น นี่ มาแล้ว ช่วยหน่อย นี่นะครับ ไก่เรา ดู โอ้โห เสียไหม
โอ้ย โดนจิ้มตูด โอ้ย
เสีย
โอ้ย
นี่ครับ ผมจะเสียบไว้แบบนี้นะครับ น่ากินมากเลยทุกคน แล้วผมก็จะมัดขาแบบนี้นะ ตามมาดู เนี่ย ผมจะทำเป็นที่มัดนะครับ มัดโบราณที่ผมไม่เคยทำ และไม่เคยทำมาก่อน งงไหม
กูจะตายแล้วตอนเนี้ย
มันก็ลงอุ้ย แบบนี้นะครับ นี่นี่ แล้วก็เอาขาแบบนี้ มาใกล้ๆนะครับ มันต้องมาดูแบบเรียนรู้ไว้ก่อน <laughs> เป็นไรครับ โดน โอ้
โอ้ย
โดนบาดครับเพื่อนๆโอ้ยโคตรคมอ่ะ
วิถีธรรมชาติ
เพื่อนเรียกไปแล้วดูมันมาถึงยัง
นี่ไงมันเดินอ้อม อ้อมหาโอ้ยไก่อาบเลือด
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่กินเอาไว้เลือดเลย ล้างเรียบร้อยแล้ว
แต่ เอาไปย่างกระสุกเหมือนกัน มึงทำกูอ่ะ
นี่ครับ
กูร้องไห้แล้ว
เสร็จแล้วนะครับผมเฮ้ยนี่คือไข่ไก่หรือเปล่าครับเนี่ย ดู
ไม่ใช่
ดุงดุงดุงมากเลย ยังเพื่อน
ย้ายไฟยังแรงอยู่ไก่ดำ
โอเคครับผมนี่ให้รอไฟมันเป็นถ่านกันนะครับผม ตัดไปตอนที่เรา เป็นถ่านครับเราเป็นถ่านอะไรวะ โอเคไป let's go
เออเอาช็อตแบบ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ
ไปเลย
มาโอเคครับตอนนี้ไฟเราก็ได้เป็นถ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาไก่ลงครับ นี่ เราก็ตั้งทิ้งไว้นะครับ โอเค รอตั้งกล้องปุ๊บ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 
เลือดไก่ เลือดหวานจับอ่ะ ซื้อไปเด็ดไปนะ ไปสามผืน
ตอนนี้มันก็หอมมากเลยครับ
แต่
หอมครับหอมเครื่องเคียงนะครับผม โอเค เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ
เหี้ยนายมันจะฆ่ากู พากูมาถึงป่ามันจะฆ่ากูเนี่ย แม่งสุดยอด เหี้ยอยู่ก็อยากถ่ายครับ
นูขำ
โอ้โห
บอกกิน
เจ็บสักนิดเลย
โอเคครับ ผมก็ได้มาหาไม้ครับ เพราะว่าไอ้ไม้ที่ย่างไก่ไม่พอนะครับ ผมจะไปเติมไฟนะครับ กลายเป็นไก่อบฟาง อบควัน อบควัน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เติมไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอให้ไฟมันลุกก่อน แล้วก็ไก่เราก็จะสุกแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ไก่เราก็ได้เริ่มเหลืองแล้ว ดูเข้ามาใกล้ๆ ตอนนี้ผมโคตรร้อนเลยอะ นี่ครับ มันเริ่มจะไหม้ผมแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย โอ้ย ดู ดู อื้อหือ เหลืองๆ กรอบๆ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับ ไอ้ต้มขมเนี่ยผมทำให้ไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่มีตังค์ ตังค์ผมหมดแล้วตอนเนี้ย จน ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ตัดไปตอนที่เราย่างเสร็จ โอเคครับ ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วครับ ผมจะเอาน้ำจิ้มมาทาตรงไก่นะ ดูอันนี้อ่ะ พุทธ ผมจะไปทำตรงไก่ ตรงตัวไก่นะครับ นะครับ เพื่อนผมกำลังทำที่ เอา พู่กัน เดี๋ยวทำพู่กัน ดูไก่ โอ้ย เหลืองอ๋อย ใกล้จะสุก เสร็จยังครับ มาดูไฟแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้ว เราต้องเติมครับ แค่เห็นแบบเนื้อไก่ก็แบบน้ำลายแตก นี่ครับ ถือกล้องให้หน่อย พี่ครับ ถ่ายตัวผมนะ นี่ครับดู ลงไปที่ไก่ลองดู เดี๋ยวไม่ออก
ว่าผมขึ้นรถบัสอย่างปลอดภัยแล้ว
ผมหอบแล้ว เอาแตกก็ ไข่แตกไปลูกนึง ไข่ไก่ อันทะอันทะ นี่ หมุนนะครับเพื่อน โอเคทีนี้นะครับ ผมก็ทาไปเพิ่มรสชาติให้มันอร่อย อร่อย โอเคครับตอนนี้ผมก็จะทำการรอนะครับโอ้โหจะคว่ำจะคว่ำ โอเค นี่ โอเคครับผมก็จะตัดไปตอนที่มันสุกแล้วนะครับผมโอเคครับตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะครับดูสุกมาใกล้ๆครับผมดู โอ้โหน่ากินจัดนะครับเพื่อนๆน่ารับไปชิมรับประทานนะครับยกไป โอ้ยดู โคตรน่ากินนะครับ เราจะกินตรงนี้นะครับวางไว้ตรงนี้ เอาไหมออก ออกไหม โอเคครับผมจะเอาไก่ออกแล้วเอาน้ำจิ้มออก เสียงคน ต้องตัดหัวออก เอาออกแล้ว นี่ดูไก่ผมแบบโคตรอร่อย มาใกล้ๆครับดูมาดูใกล้ๆดูน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ดูครับ โอเคครับดูโอเคครับตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มกินกันนะครับไก่ผมแบบ ดูสีแบบโคตรน่ารับไปชิมรับประทานนะครับดู ไม่สวนคำพูดของไม่สวนนะ เนี่ยผมจะตัดหัวให้พี่นุชสุดหล่อนะครับณเดชน์นะครับ โอ้ย
มีดคม
นี่ครับ เขาก็จะไปย่างต่อนะ โอเค พี่นุชไปย่างรอแล้วมากินด้วยกันดูทุกคนผมจะแบบจะตัดน่องมันนะ มาใกล้ๆครับ แบบ เนื้อหลุดออกจากกระดูกเลย ตรงไหนวะ
มันสุกแล้ว
ฮะสุก
สุกแล้ว
โคตรหอมครับ โอ้กูจะล้มอย่างเดียว ดู
เด็ก
มานี่มานี่โอ้โหดูซูมครับผมจะจิ้มน้ำจิ้ม ดู
หัวสั่น
โคตรอร่อย นะกินเพื่อน
ตัดดิ
ว้า
ตัดดิ น่าเราไปชิมกัน
อับเลือดหมุนหมุน ดู
กระดูกหัก
อื้อหือหัวโยก ตรงนั้นสวย แค่อับเลย
มีดมันสุดยอดเลย
ตอนนี้อาการก็เผ็ดนะครับ เอาน้ำไว้ตรงนี้ครับ ไม่เหมือนที่คิดเลย คิดแบบจะกัดแบบดูดแบบ ทั้งเนื้อ กล้องมาตั้งกล้องแล้วกินด้วยกันมา โหมือคนเลย
โห
ดู
อืม
หน้าโยกอ่ะ
โห
โอ้ย แค่หนังนั่นแหละ
หนังอร่อยเลย
ฮะ
หนังอร่อย
ฟันกัดไม่เข้า
เอา
แค่นี้ช่างเป็นน้อง
ตอนนี้ก็พูดไม่เยอะนะครับ มันอร่อยเกิน เผ็ดก็เผ็ด คลิปนี้จะไม่พูดมากนะครับ ไก่หัน
แสบคอเว้ย
ก็ดูพริกดิ ประมาณ20 เม็ดมั้ง
ดูมือกูดิ
อืม นี่กูจะได้กินไหมนะ
เฮ้ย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 
ตัวกวนเนี่ย
โอ้ย
มากินตรงหน้าอกมัน หน้าอกเนื้อโคตรเยอะ
แก่ไว้ไหนที่เนื้อเหนียวใช่
ดูดู น้ำจิ้มมันโคตรแบบโคตรเผ็ด ว้าว โอ้โห ดู
อร่อย
อืม
อืม
ตัดครึ่ง
เนื้อเนื้อ
โอเค แต่นี่เคี้ยวมานานแล้วยังไม่ได้กลืนเลยเนี่ยแม่ง
คือข้อคอ
อืม
ก็คือกันด้วยนะครับ
เนี่ยเอาจะทำมัน
เลยเคี้ยวนะ อืม
ว้าว ใครทำนั่นเนี่ย
เป็นไงบ้าง
อ่ะ
ไก่ร้อง มันไม่ย่างไก่ไก่ร้องคือ ร้องเสียง
โอ้ย โอเค
โอ้โห
นะ นะครับ เนื้อเน้นๆเนื้อเน้น
อร่อยมากเลยครับโอ้โห น้ำจิ้มก็โคตรแซ่บโคตรเผ็ดเลย โอ้ ดูนะ
โอ้ยหัวมาแล้วโอ้ย
นะ
อื้อหือ
มันร้องอะไรไม่รู้อะ
ๆอืม อืม
หมูไหนจะกินยากขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
ฮะ
กินนี้อ่ะเล็ดดูดิ
กัดไปเลย
สุกยังเนี่ย
ก็แหละ
ไก่กินมา โอ้โหโคตร
โคตรอร่อย
อืม
ดูความเหนียว ความเหนียวนี้มันต้องพึ่งเลย
วัว
โอ้โหมันชุบ
อร่อยแบบว่าไม่มีใครพูดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปย่างต่อ
ตกอย่างนี้
ไอ้
เผ็ด นี่แหละ
ไม่เผ็ดหรอวะ
ไอ้หนู
เดี๋ยวเย็น
โอ้ยเต็มปากเต็มคำลงท้อง
คน อันนี้มีในคอมใช่ไหม
โอ้ ไฟดับยังวะ เป็นปอวะ
ปอบไปอ่ะเนี่ยชิ้นเนี้ย
เราตัดให้
โหโน้ตดูดิ
เอาดินุ
ต้องเป็นตรงอกเลย
บอกเลย อุ้ยน่ากินว่ะนุเอ้ย แม่
กูกินไม่ได้อ่ะ ดิบ
คนนุ่ม เอาตรงที่สุกเลย
แหลกให้วางครับ
สูง
ตรงเนี้ย อันนี้
ตรงเนี้ยหอยแตงๆเนี่ย
โน้ตไม่กินนะ
มันกินหัวไม่ได้ แข็ง
แข็งจัด
ร้อนอ่ะ
โอ้
หัว ร้อนร้อนเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหลือแต่กระดูกอะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โอเค ไป
ไปยัง
ไป